อากาศเปลี่ยนแล้วเมื่อกี้แดดเปรี้ยงๆนะดูค่ะทุกท่านค่ะ ยาทวดลงแล้วยาทวดลง5:12นะคะ5 โมงเย็นนะคะ มาแล้วค่ะย่าวิ่ง <laughs> วิ่งเก็บของได้พักหนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวมะม่วงแผ่นกำลังเก็บอยู่ค่ะ กับเป้นอนนะคะ ก็เหนื่อยมันก็สนุกเนาะเราทำช่องเลย เดี๋ยวเก็บเปลก่อนนะคะเก็บเปลก่อนนะคะ ถ้วยชามไม่ต้องล้างเลยเห็นไหมเห็นนกไหมคะนู่นนะคะ เห็นไหมบรรยากาศวันที่11นะคะวันอาทิตย์ที่11พฤศจิกา2568ทุกท่านค่ะ เห็นไหม ฟ้าร้องระหว่างเนี่ยมันเย็น ระหว่างนี่เลยนะเย็นกับร้อนมาปะทะกันนู่นลงแล้วค่ะ ทางนู้นลงแล้วนะซ้ายมือลงแล้วค่ะ เดี๋ยวเก็บเปแป๊บหนึ่งเด้อเปยวนนะคะ เก็บก่อนนะคะทุกท่านค่ะนั่นเลยค่ะดูนกเขาก็ขัน นกเขาขันเป็นจังหวะจะโลนเลยนะ โอ้ย จะได้พักทั้งวันสองวันจะได้พักยาวเลยนะทุกท่านค่ะจะได้เคลียร์ช่องนะคะทุกท่านก็ได้เคลียร์พื้นที่ของเราด้วยเนาะ เคลียร์สถานที่เคลียร์ห้องหมดทุกอย่างนะคะ ล้างให้สะอาด บรรยากาศมาฝากทุกท่านทุกคนบรรยากาศฝนกำลังจะมานะคะ เขาประกาศตั้งแต่วันที่9อ๋อ วันนี้วันที่11แล้วจะลงหรือเปล่าไม่รู้ ไปไหนก็ไปไม่รอด ยกมือก็ปวดนะ ช่วงนี้ปวดมือมากเลยทุกท่านคะ ปวดนิ้วมือนะ ปวดนิ้วมือจังเลย ปวดนิ้วมือค่ะ โอ้ เก็บแล้วก็ นู่นลงแล้วค่ะ ได้ยินไหมเสียงคลื่นคลื่นค่ะทุกท่านค่ะ คลื่นคลื่นแต่ทางนี้ไม่ค่อยมี แต่มาทางเชียงใหม่ ทางสันกำแพงค่ะเยอะค่ะสันกำแพงเนาะ นู่นสันกำแพงค่ะเดี๋ยวมาเอานะคะเดี๋ยวมาเอากล้องค่ะเก็บมะม่วงแผ่นไปเก็บไว้ก่อนนะคะ ตกไม่ตกไม่รู้จะถึงหรือเปล่าไม่รู้ แว้นนะคะ ที่แว้นวิ่งเตรียมตัววิ่งมาราธอนอยู่นี่ เตรียมตัววิ่งมาราธอนอยู่นี่เลย จะได้เคลียร์สัมภาระตรงนี้แหละ จะ ลดน้ำไหมเดี๋ยวดูเนาะมาพายุมาแล้วนะอาจจะไม่ได้ลดก็ได้เนาะ โอ้ถ้าน้ำฝนมาอะไรก็จะสวยงามเลยนะคะ ไปว่ามานั่งตรงนี้ ไปว่ามาอยู่ตรงนี้ ไปเนาะ ฟ้าร้องคลื่นมาเป็นพักๆ พี่น้อง ทางนู้นลงแล้วนะ ลงแล้วค่ะ จะยืนรอตรงนี้ <laughs> ฉันจะรอเธออยู่ตรงนี้นะ จะรอเธออยู่ตรงนี้นะเธอมานู่นแล้วนะ เธอจะมาจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ ฉันจะรอคอยเธออยู่ตรงนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ ฉันจะรออยู่ตรงนี้นู่นมาจริงๆด้วยมันไม่รู้จะมาถึงบ้านเราไหมอีกนิดเดียวแค่นั้นเอง มาแล้ว ฟังธรรมชาติไปเรื่อยนะค่ะเสียงนกนะ นกเขาขันทั้งเช้าทั้งเย็นอ่ะนะ ตอนนี้อากาศเย็นแล้วลมเย็นลมพัดมาอ่อยๆแล้วนะ ลมพัดเอื่อยๆมาแล้วนะ โอ้โห นกเขาขันสามฟุตเนี่ยนะ เขาว่าดีนะเนี่ย นั่นเห็นไหม นั่นใครเก็บไปเลี้ยงได้ก็ ถือว่าเขาว่า มีโชคนะ นั่นฟังเสียงธรรมชาติไปนะนั่น จะลงไหมเนาะฝากไว้ตรงนี้นะเอามะม่วงลงก่อนค่ะเดี๋ยวมะม่วงจะแตกนะ ลมตัวนะมันลมตัวมันจะอู้เยอะใจ ลมแบบได้อะมันจะอู้เยอะใจก็มัน ตัวไม่ตัว มันจะไม่ตัวตกลงมาเนี่ยมันตกลงมา ตัวมันเป็นก้อนเลยแต่ตัวจะไม่เป็นเนี่ยใดก็ลง นี่ได้ต่อ นะ ที่ละอันก็ได้นะ ที่ละคนก็ได้ เยอะไปได้ ลงนู่นนะ ทำไมบ้านเราไม่มาล่ะ วิ่งเก็บของ มะม่วงลงจากต้นเป็น10กว่าลูกยังไม่ตกอีก ยังวิ่งมาไม่ถึงอีกนู่นนะพี่น้องเอ้ย นกเขาก็หายไปแล้วนะ <laughs> เสียงนกเขา ทางนี้ไม่มีอะไรนะ งานพระธาตุหริภุญชัยก็ผ่านไปแล้วเด้อ นี่มะม่วงนี่ก็ยังไม่ได้เก็บเด้อ มันยังไม่สุกยังไม่แก่จัดอะนะ มะม่วงอะไรทุกท่านขาเนี่ยแอนไม่รู้จักเลยเนี่ยมันเป็นสีอย่างเงี้ย แต่ลูกไม่เยอะนะแต่ก็ ไม่เหมือนปีแรกปีแรกลูกใหญ่กว่านี้เป็น4 เท่า5 เท่านะ ไม่เยอะนะมีประมาณ10กว่าลูกอะ ทำไงจะให้เขามีลูกเยอะๆแค่เนี้ยมีไม่กี่ลูกนะประมาณเนี้ยเนี่ยมันไม่กี่ลูกเห็นไหม3 ลูกถึง5 ลูก6 ลูกตรงนู้นอะ7 ลูกอะ7 ลูกตรงนู้น8 ลูก9 ลูก10 ลูก11 ลูกป้าเนี่ยได้ยินเสียงนั่นไหม11 ลูก12 ลูกแค่นั้นเอง โอ้ นะประมาณ10กว่าลูกไม่เกิน15 ลูกนะทุกท่านค่ะ นู่นค่ะเขาไปฟังคะแนนกันนะเขาแว้น เล่นคะแนนกันนะเล่นคะแนนไอ้อะไรเนาะ ท้องถิ่นกันนะนั่นเห็นไหม สนุกสนานกันจังเลย มาละพี่น้องมาแล้วค่ะโอ้มาทางนี้ มาด้านทิศตะวันตกค่ะมาแล้วค่ะย่ามาแล้ว5:10 กว่านาทีเองมาแล้วค่ะโอ้ยรอทิศนี้รอทิศขวามือมาซ้ายมือโอ้ยเนาะนี่ไงมาแล้วค่ะ มา อ่ะเอามาแล้วนู่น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  นู่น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 เรารอข้างนี้นะแต่ที่ไหนนี่ทางนี้มากระทบหลังคาเราเด้อ ไป เข้าบ้านพอดี เอามะม่วงลงพอดีนะ ครัวนอนนาแล้วก็ทิ้งไว้ตรงนี้แหละนะเดี๋ยว2-3 วันจะจัดการตรงนี้นะทุกท่านค่ะเดี๋ยวแอดจะหยุดขึ้นไลฟ์ ทั้งสองบ้านนะคะจะหยุดนิ่งๆนะคะจัดการตรงนี้ให้เสร็จเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ครัวนอนนาของเรานะนู่นนะเขามาแล้วโอ้นู้นก็มาป้าดเห็นลมไหม ทุกท่านเห็นลมไหม ฝุ่นค่ะฝุ่นตลบเลยค่ะ โอ้ย ฝุ่นตลบเลยค่ะป้าลูกมา เข้าบ้านเร็วมา เข้าบ้านเลยฝนลงแล้วเอาเข้าบ้านแล้วเลยไป เลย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 ไปเลยไปเลยไปเลยวิ่งเร็ววิ่งเร็ว จะไม่ต้อง เก็บเสื่อตรงนี้หรือเปล่า ถ้ามาทั้งสองอย่างก็โอ้ยเนาะบันเทิงแล้วสิท่าเห็นไหมจะบันเทิงแล้วจริงๆนะต้องเก็บเสื่อเก็บของข้างล่างอีกนะ มาเดี๋ยวแม่เก็บลูก เข้าบ้าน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 อย่าไปเล่นตรงนี้ดิ นู่นค่ะทุกท่านค่ะ ดูนะคะดูค่ะ มาแล้วค่ะเหมือนวันนั้นเลยนะคะเก็บของก่อนค่ะ ทุกอย่างต้องเก็บต้องเคลียร์ก่อนนะ เพราะบ้านเราไม่ใช่บ้านถาวรนะโอ้ยจบพุ่งเลยค่ะ โอ้ค่ะก็งานเข้าเลยนะ ได้ยินไหมคะถ้าจะมานำจะมาก็มาแบบนี้แหละ นี่เลยค่ะดูไทยค่ะท่านเกี่ยวไหม ได้ยินไหมคะ จะมาก็มาแบบอันมาประมาณเนี้ย1 2 3เหมือนที่พูดนะย่า